สวัสดีครับทุกคนจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้รีวิวคริมสันการูด้าไปแล้ว วันนี้ก็จะมารีวิวสมาชิกในทีมอีกคนนะครับ นั่นก็คือโกเลมล็อกนะครับผมอีกหนึ่งตัวตึงของสายป้องกันนะครับผมนี่สายป้องกันที่อึดถึกทนที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมานะครับนี่เจ้าก้อนหินนะฮะโกเลมล็อก ยู เอ็กซ์ สิบสาม นะครับนี่อ่ะตัวนี้จริงๆผมได้แกะกล่องแล้วก็เล่นมานานแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็จะมารีวิวคุณสมบัติความเก่งของเขานะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งปรากฏตัวในอนิเมะเป็นครั้งแรกนะฮะ มา มาดูกันว่าได้อะไรกันบ้าง แกะกล่องออกมาก็จะได้เป็น สาม ชิ้นส่วนแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนนั่นคือนี่ตัวเบลดนั่นเองนี่โอ้โห ดูแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าโกเลมล็อกนี่ทุกคน สวยสดงดงามครับ สีส้มตัดกับสีน้ำเงินนะฮะนี่ เบลด X สัญลักษณ์ของแท้นะครับนี่ดูน็อตได้ ดูเป็นในส่วนของ Ratchet นะฮะ Ratchet ตัวนี้ก็ได้ผ่านสงครามมาอย่าง ช่ำชองแล้วนะ <laughs> กับ หนึ่งหกศูนย์ นะครับตัวนี้นี่ของแท้จะมีคำว่าเวียดนามนะครับสแตมป์อยู่กับคำว่าโทมี่ แอล อาร์ นี่ สวยงามมากครับ สีส้มตัดกับสีขาวนะครับ Ratchet เบอร์ หนึ่งหกศูนย์ ตัวนี้ของโกเลมล็อก แล้วก็ชิ้นส่วนสุดท้ายครับนี่ บิดนะฮะ Under Needle นะครับหรือบิด ยู เอ็น ของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาดูน้ำหนักตัวของเจ้าโกเลมล็อกกันฮะ ชวับ สามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ อ่า ต่อไป Ratchet ห้าจุดแปดศูนย์ บิด หนึ่งจุดแปดแปด อ่าเดี๋ยวเรามาลองประกอบร่างเจ้าโกเลมล็อกกันครับอันดับแรกนะครับ ประกบเข้าไป บิดไปทางซ้าย หลังจากนั้นใส่บิดเข้าไป นี่ นี่ก็จะได้เป็นตัวแบบโหลดๆเตี้ยๆแบบนี้นะครับสำหรับเจ้าโกเลมล็อก จริงๆ combo หน้ากล่องของเจ้าตัวนี้ถือว่าโหดมากๆแล้วนะฮะ ถึงไม่ได้ปรับแต่ง combo นะ แกะกล่องมาก็คือว่าโหดได้เลยนะชนะหลายๆตัวได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชั่งทั้งตัวกัน น้ำหนักทั้งตัวอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง ครับอ่าต่อไปไปลองลงสนามกันบ้างเจ้าโกเลมล็อก ตัวแรกที่ผมจะให้เจอนั่นก็คือนี่ซามูไรเซเบอร์ครับใน combo จะเป็น combo หน้ากล่องทั้งคู่นะ three two one go to อืมโกเลมล็อกป้องกันได้ดีครับ ตอนนี้ซามูไรเซเบอร์ยังหาทางโจมตีแบบต่อเนื่องอยู่นะครับ จะได้ใช้เพลงดาบดาราที่สองหรือไม่ หรือจะเป็นดาราที่หนึ่ง มา อ่าเริ่มเข้าโจมตีแล้วครับสำหรับซามูไรเซเบอร์โกเลมล็อกยังตั้งรับได้ดีอยู่ นี่ เป็นโกเลมล็อกที่ชนะ Spin Finish ไปนะฮะ ต่อไปครับเจอกับ Phoenix Wing combo หน้ากล่องเหมือนเดิม Reset three two one go shoot ไม่ออกครับโดน Extreme ใส่ตั้งรับได้ดีมาก Phoenix Wing ดีดใส่อีกยังไม่ออกครับสะท้อนกลับกลายเป็น โกเลมล็อกที่ชนะ Spin Finish ไปอีกครั้งครับ ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับต่อไปเราจะมาลองปรับเปลี่ยน combo กันบ้างครับโดยผมจะปรับเปลี่ยน combo ของโกเลมล็อกเป็น เก้าหกศูนย์ Roll Off เจอกับ Tyranno Beast เจ็ดเจ็ดศูนย์ Bit T มา Ready set three two one go shoot จะดีกว่า combo หน้ากล่องหรือไม่ combo ฉบับปรับปรุงครับ อ่าเหมือนจะโต้กลับได้ดีขึ้นนะ สำหรับโกเลมล็อก อ้าวสะท้อนกลับจนไทราโนบิสเป๋ไปเลยครับครับเดี๋ยวเรามาลองอีกทีครับ Ready set three two one go shoot แลดใส่แล้ว เด้งกลับคืน โจมตีแบบแบบไหนก็เอาคืนไปแบบนั้นอืม ทำอะไรโกเลมล็อกยังไม่ได้ครับ โกเลมล็อกยังหมุนแรงอยู่แต่ไทราโนบิสเริ่มจะเสียแรงแล้ว stamina ใกล้หมดเต็มที่ จะไหวไหม โอ้โห เก้าหกศูนย์ Roll Off โหดจัด นี่ครับก็เป็น combo ที่ผมยืมมาจากในที่เขาแข่งกันนะเห็นเขาใช้กันเยอะนะสำหรับ เก้าหกศูนย์ Roll Off สำหรับใครที่อยากเอาไปลองใช้นะครับสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับ combo นี้ เก้าหกศูนย์ Roll Off Roll Off ตัวนี้ได้มาจากวิสาดอาร์คนะครับส่วน เก้าหกศูนย์ ตัวนี้ผมได้มาจาก Phoenix Wing ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าโกเลมล็อกตัวนี้นะครับก็เป็นไงกันบ้างครับมีใครที่อยากได้เจ้าโกเลมล็อกบ้างไหมก็สำหรับใครที่ชอบนะครับโกเลมล็อกก็ลองจัดหาซื้อไปลองเล่นกันได้เลยนะครับทุกคนส่วน combo ก็อย่างที่ผมแนะนำครับก็ลองใช้เป็นเจ้าเก้าหกศูนย์ Roll Off ดูนะฮะทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับส่วนตัวคิดว่า Roll Off เนี่ยทำให้เราสะท้อนการโจมตีได้ดีมากขึ้นนะครับมากกว่าการที่ยืนตั้งรับรอ โดน Extreme ออกเฉยๆนะอย่างน้อยก็เคาน์เตอร์เขาบ้างนะ <laughs> ตอบโต้บ้างอย่าป้องกันอย่างเดียวสำหรับ อี พี ต่อไปอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ